สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ Thai IQ Plus ช่วงเกษตร เดลิเวอรี่ นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมต้นฝรั่งนะครับฝรั่งสายพันธุ์นี้เป็นสีแดงนะครับ มีชื่อว่า เอกเมืองน่านนะครับผม นี่นะครับ นี่คือต้นฝรั่งเอกเมืองน่านนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่าฝรั่งมีสีแดงด้วยนะครับผมก็ ไปซื้อมาจากในช่องของ Facebook นะครับของท่านท่านหนึ่งนะครับผม ผมก็เพิ่งรู้ว่าฝรั่งมีสีแดงนะครับทั้งผิวแล้วก็เนื้อนะครับแล้วตอนนี้ฝรั่งสายพันธุ์สีแดงของผมนะครับก็ ออกผลแล้วนะครับติดผลแล้วครับหนึ่งผลนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับสีแดง คือเจ้าฝรั่งสีแดงนะครับ เห็นเขา ว่ากันว่านะครับหลักๆเลยก็จะมี ใบกลมแล้วก็ใบเรียวนะครับผม ตัวนี้เป็นฝรั่งแดงนะครับสายพันธุ์เอกเมืองน่านนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะใบเรียวนะครับเห็นไหมครับ ใบเขาจะเรียวนะครับหลังมีเส้นสีแดงแบบนี้นะครับ คือผมก็ไม่ได้รู้ ประวัติอะไรของเขามากนะครับของเจ้าฝรั่งแดงเอกเมืองน่านนะครับแต่ที่รู้ก็คือผู้ที่พัฒนาสายพันธุ์นะครับผมรู้คร่าวๆนะครับผมถ้าท่านใดรู้ข้อมูลนะครับก็ อธิบายได้นะครับในคอมเมนต์นะครับผม ผมทราบว่าผู้ที่พัฒนาสายพันธุ์เขามีชื่อว่าเอกนะครับแล้วก็ เหมือนจุดที่เขาพัฒนาสายพันธุ์หรือจุดที่ปลูกนะครับเขาอยู่ที่ บริเวณริมแม่น้ำน่านนะครับผมประมาณนี้นะครับผมถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็นำมาปลูกนะครับใช้เวลาประมาณ สองเดือนกว่าๆนะครับเขาแทงยอดสูงแล้วครับจริงๆแล้วท่านที่ จำหน่ายให้ผมนะครับ เขาแนะนำว่าให้ตัดยอดนะครับ ก็คือไปเสียบยอดต่อนะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้มีเวลาทำนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่ง จุดที่ผมปลูกนะครับก็คืออยู่สวนหลังบ้านซึ่งเป็นบ้านที่ผมกำลังก่อสร้างอยู่นานๆผมมาทีนะครับพอมาดูอีกทีโอ้โห ต้นสูงลิ่วเลยนะครับหนึ่งเมตรกว่าแล้วนะครับ แล้วก็แอบเห็นว่าเขาติดลูกด้วยครับติดผลนะครับหนึ่งผลนะครับ นี่คือผลของ ฝรั่งสายพันธุ์เอกเมืองน่านนะครับผม ผมก็ไม่ทราบว่าสายพันธุ์ที่ เขาพัฒนาหรือผู้ที่พัฒนาจริงแล้ว คือของใครนะครับใน Facebook แต่ว่าผมก็สอบถามท่านนี้ไปนะครับเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์เอกเมืองน่าน เราก็ซื้อมาปลูกนะครับ หลักๆเลยคือผมเห็นว่าเขาแปลกดีแล้วก็ ผลเขานะครับ คือตอนที่เขายังเล็กนะครับตอนติดผลเขาจะมีรูปทรงคล้ายๆกับหยดน้ำนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แต่เมื่อเขาโตขึ้นนะครับ หรือผลเขาโตหรือแก่เต็มที่พร้อมรับประทานนะครับเขาจะมีผลทรงกลมนะครับคล้ายๆกับแอปเปิลแล้วก็สิ่งที่เขาแตกต่างจากฝรั่งแดงอื่นนะครับที่เป็นสายพันธุ์อยุธยาหรือสายพันธุ์ ศรีสะเกษอะไรพวกนั้นนะครับคือเนื้อของเขานะครับข้างในจะเป็นสีชมพู แดงชมพูนะครับสวยนะครับเหมือนทับทิมนะครับผม แล้วก็ได้รับการการันตีนะครับว่า เนื้อเขามีรสชาติที่อร่อยครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับว่า ผลเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเนื้อของเขาจะมีความฉ่ำ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเมื่อน้องเขาโตนะครับ แล้วผลเขาออกมาเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปฝรั่งมีสีแดงจริงนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ Thai IQ Plus ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ